สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิป คนเต้นสวยวัสซินคนแก่ค่ะ นี่นะคะ คนเต้นสวย โอ้มาเลยเก๋ๆมาโลเก๋ๆมาโลเก๋ๆคนแก่ วายฉันแม่ฉันมีแค่ลืมแม่แค่ไหน ชายฟ้าชีเฉย คนสวยแอร์บอกกี่เขาตาตุงตวงตาตุงตวงอาก็มากี่ตุงตวงคนแก่ ฉันลืมบอกกี่ใครมาแค่กี่ลันพอเลย แซ่เลยบอกกี่ดอยชอกแค่เชิงตุ๊ดตุ๊ด หัวใจ ครั้งที่แล้วฉันไม่เคยกิน แต่ฉันไม่เคยไม่เข แอร์แล้วบอกที่สิ่งหาทีก็พิงก็พิงข้อข้อ ชอบไหมคะ คลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม บ๊ายบายค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ